ครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนาน พระพิจิตรกรุวัดนาคกลาง ธนบุรี กรุงเทพมหานคร ถ้าพูดถึงพระพิจิตรแล้ว นับว่าเป็นพระขนาดจิ๋วชั้นนำที่สุดของเมืองพิจิตร และเป็นพระเครื่องที่มีชื่อเสียงก้องไปทั่วประเทศ เป็นพระที่มีขนาดเล็กมาก หากตกหล่นก็จะหายได้ง่าย จนต้องจัดเก็บรักษาไว้ให้ดี ที่นิยมกันมากก็ได้แก่พระพิจิตรกรุวัดพระมหาธาตุ ซึ่งคนร้ายได้ลอบเข้าไปเปิดกรุเมื่อประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ก็ได้มีคนร้ายอีกกลุ่มหนึ่งลักลอบขุดกรุพระในเจดีย์อีกครั้งหนึ่ง และก็ได้พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่ารวมทั้งพระเครื่องพิมพ์อื่นๆไปอีกมากมาย พระพิจิตรถือกำเนิดมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นพระเครื่องที่มีเอกลักษณ์สำคัญอยู่ที่พิมพ์ทรงที่มีขนาดเล็กมาก ส่วนด้านพุทธคุณนั้นก็เลิศล้ำเอามากๆทั้งแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี และในหลายกุหลายพิมพ์ของพระพิจิตรนั้น กุที่ได้รับความนิยมสูงสุดและหายากที่สุดมีอยู่สองกรุก็คือ กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิจิตรและกรุวัดนาคกลาง ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานคร จนมีคำกล่าวว่า ผู้สะสมพระเมืองพิจิตรแม้จะมีมากมายหลายแบบหลายพิมพ์ทรง แต่ถ้าขาดพระพิจิตรกรุวัดนาคกลาง ก็ถือว่ายังไม่สมบูรณ์แบบ เป็นที่ทราบกันว่าพระพิจิตรกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นพระพิมพ์ที่มีชื่อเสียง เป็นที่นิยมแสวงหาอย่างสูง และมากมายหลายพิมพ์ อาทิ พระพิจิตรพิมพ์เม็ดข้าวเม่า พระพิจิตรพิมพ์วังหน้า พระพิจิตรพิมพ์นาคปก พระพิจิตรผงดำเป็นต้น โดยเฉพาะพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า จะเป็นที่นิยมสูงสุด แต่รู้หรือไม่ว่าพระพิจิตรกรุวัดนาคกลาง ก็ไม่ได้อยู่ที่เมืองพิจิตรแต่อย่างใด อันว่าวัดนาคกลางนั้น เป็นวัดที่อยู่ในกรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรี แถวแถวถนนอรุณอมรินทร์หลังวัดอรุณ อันเป็นที่ตั้งของกองทัพเรือ ข้อมูลการค้นพบนั้นก็ไม่มีผู้ใดทราบว่าเปิดกรุมาเมื่อใด ตั้งแต่พศใด รู้เพียงว่า เมื่อพระแตกกรุออกมาแรกๆก็เป็นที่ฮือฮากันใหญ่แล้ว ด้วยพุทธคุณที่ปรากฏ เพราะในสมัยก่อนคนโบราณมักมีการทดลองขั้นพื้นฐาน สำหรับพระเครื่องแทบทุกชนิดถึงความเหนียวความขลัง อย่างกรณีนี้ก็ได้อาราธนาองค์พระ ใส่ในปากปลา แล้วใช้มีดฟัน แต่ปรากฏว่าฟันเสียจนเกล็ดกระจุยกระจายแต่ไม่ระคายผิวปลาแม้แต่น้อย ทั้งยังเกิดประสบการณ์ต่างๆมากมายจนเป็นที่กล่าวขาน จึงกลายเป็นที่นิยมเล่นหากันอย่างกว้างขวาง ลักษณะเป็นพระพิมพ์ขนาดเล็กจิ๋วเนื้อชินเงิน ที่มีผิวละเอียดพิมพ์ทรงรูปห้าเหลี่ยมกลีบบัวฐานเรียบ มีขอบซุ้มโดยรอบ ด้านบนแนวพระเศียรมีรอยหยักทั้งสองข้าง องค์พระประธานประทับนั่งแสดงปางมารวิชัย บางองค์ก็มีแบบปางสมาธิบ้างแต่ก็พบเจอน้อยมาก บนอาสนะเฉียงชั้นเดียวแลสง่าผ่าเผย พระเกศเป็นแบบทรงสูงพระพักตร์ไม่ปรากฏรายละเอียด พระอังสาด้านซ้ายขององค์พระปรากฏเส้นสังกติกว้างชัดเจนพาดยาวลงมาเกือบจรดพระหัตถ์ซ้าย พระกันด้านซ้ายขององค์พระยาวกว่าด้านขวา ส่วนด้านหลัง ก็มีทั้งแบบหลังตันและแบบหลังลายผ้า ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัยตอนปลาย แล้วทำไมจึงใช้ชื่อว่าพระพิจิตร อาจเป็นเพราะพระมีขนาดเล็กมากคล้ายกัน ซึ่งโดยทั่วไปก็มักจะเรียกตามชื่อพระที่พบเป็นครั้งแรก นอกจากนี้ก็มีผู้เฒ่าผู้แก่พูดกันต่อๆมาว่า ได้มีผู้นำพระจากเมืองพิจิตรมาบรรจุกูไว้เฉกเช่น ที่วังบูรพาก็มีเช่นกัน องค์พระบ่งบอกความเก่าและมีอายุในลักษณะของสนิมขุมที่กัดกร่อนและการระเบิดแตกปริ ของเนื้อองค์พระที่แตกจากภายในสู่ภายนอกอยู่โดยทั่วไป องค์ที่ไม่ได้ผ่านการใช้ก็จะปรากฏผิวปลอดให้เห็นชัดเจน บางองค์ผิวดำจัดก็มี ลักษณะพิเศษขององค์พระคือเมื่อดูแล้วเกิดความรู้สึกสบายตาแต่แฝงด้วยความเข้มขลัง พระพิจิตรวัดนาคกลางถือว่า เป็นหนึ่งไม่เป็นสองของสุดยอดพระพิจิตรที่เรียกได้ว่ากินกันไม่ลง เป็นพระที่ค่อนข้างหายาก จำนวนน้อยค่านิยมสูงแม้จะพบในกรุงเทพมหานคร แต่ก็กลายเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงในแวดวงนักนิยมสะสมพระเครื่อง และมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันยิ่งหาของแท้ได้ยากยิ่ง นอกจากนี้ยังมีพระพิจิตรวัดนาคกลางอีกพิมพ์หนึ่งเรียกกันว่า พระพิจิตรวัดนาคกลางพิมพ์ใหญ่ ซึ่งรูปแบบและพุทธลักษณะของพิมพ์ทรงนั้น เหมือนการขยายแบบมาจากพระพิจิตรวัดนาคกลางมาทั้งหมด เพียงแต่เมื่อขนาดใหญ่ขึ้น จึงสามารถมองเห็นเอกลักษณ์และพิมพ์ต่างๆได้ชัดเจนขึ้น แต่จำนวนน้อยมากและหายากมาก ส่วนราคาเช่าหาของพระพิจิตรวัดนาคกลางนั้นก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระด้วย ครับ และนั่นก็เป็นวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างไว้ เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อจารึกไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี แต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ